เบอร์ 9 ต้า99 เต้หมวกเหล็กเบอร์2เต้ครับคนราชเอาแล้ววินเทจร้อยเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ
รุ่นที่ 2ครับ วินเทจครับ ชินโจมอเตอร์คอร์ส
ปลาย15 วิขึ้นแล้ว
หมวกเหล็ก โมเล็กมอเตอร์คอร์สครับรุ่นที่2พี่อุ๊ดบางพีลงด้วยครับ
อาจจะยืนก่อนยืนก่อนยืนกลางเลยยืนกลาง
เอาโอ้โห ออกไปแล้วครับแล้วก็มี
วินเทจ 100ครับ
พลาดโอกาสตอนออกตัวไปด้วยครับเบอร์90ครับ เท100ครับนี่ฮะความเร็วต้นเกมออกมาแล้วครับผู้นำตอนนี้เป็นหมายเลข62ห้ามเข้านะครับพี่เลี้ยงไม่เข้านะครับ ไม่เอานะครับ นี่คือรุ่นของวินเทจ100นะครับและผู้นำตอนนี้นำไปไกลเลยทีเดียวครับเป็นคันสีเหลืองๆครับเดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีครับว่าคันสีเหลืองนั้นจะเป็นใครกันบ้างนะครับในเป็นผู้แข่งขันในวันนี้หมายเลข90ครับนี่ฮะก้องบรรณาครับนำเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียว นะครับทิ้งห่างยาวมาเลยแต่เดี๋ยวเรามาดูอันดับ2กันครับว่าจะเป็นใคร อ่ะ หมายเลข62นี่ฮะ62มาแล้ว62คืออุ๊ดบางพลีครับนี่ฮะมาไกลเลยทีเดียวครับมาจากสมุทรปราการครับบางพลีครับนี่ฮะเจ้าของตำนานครับอุ๊ดบางพลีมาแล้ว และตามด้วยหมายเลข11ครับนี่ฮะลู่นครนายกครับน้ำนครนายกครับหมายเลข11คือน้ำนครนายกครับกำลังไล่อยู่กับอุ๊ดบางพลีครับจะขึ้นอุ๊ดบางพลีได้หรือเปล่าตัดลายในขึ้นมาครับอุ๊ดบางพลีโดนไหมโดนไปแล้วครับตอนนี้ผู้นำเปลี่ยนมาเป็นน้ำนครนายกแล้วครับหมายเลข11ครับ นี่คือรุ่นวินเทจนะครับเป็นรถเก่านะครับคลาสสิกที่กลับมา ให้ความนิยมนะครับและจับมาเป็นรุ่นการแข่งขันที่ทุกคนต่างรอคอยนะครับวินเทจ100ครับ
รถน้ำมีปัญหาครับ
หมายเลข62ครับนี่ฮะอู๊ดบางพลีขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งครับไปขึ้นมาตอนไหนครับ11น้ำนครนายกยังเป็นผู้ตามอยู่ครับ ในคันลงนะครับนี่ฮะ
พี่อุ๊ดอายุ60 กว่าแล้วครับน้องน้ำอายุประมาณน่าจะ
หมายเลข 2ครับหมายเลข2คือ
56ครับ
เต้โคราชครับเป็นอันดับที่3ที่หนึ่งนี้ต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวครับอู๊ดบางพลีหมายเลข62นะครับเป็นคนมีอายุนะครับอู๊ดบางพลีเนี่ยอายุตอนนี้น่าจะใกล้เลข60ไปแล้วนะครับแข่งกับเด็กรุ่นลูกนะครับ ก็คือน้ำนครนายกครับเดี๋ยวเรามาดูฝีมือของน้ำกันอีกหลายรุ่นเลยทีเดียวครับน้ำนครนายกเนี่ยขับรถสูตรด้วยแต่วันนี้ก็ลงวินเทจ แต่อู๊ดบางพลี น่าจะเป็น ผู้แทนขับนะครับไม่อู๊ดบางพลีไม่ได้ขับเองเพราะทรงการขับขี่นี้ไม่น่าจะเป็นช่างอู๊ดนะครับ โอ้โห แต่ใช้ชื่ออู๊ดบางพลีน้ำนครนายกตัวจริงแน่นอน แต่ตามด้วยหมายเลข2ครับเป็นอันดับที่3และยังมีตามติดด้วยหมายเลข18ครับเชฟหนอนน้อยครับเชฟหนอนน้อยนี่ก็อยู่สระบุรีครับ
รถน้ำมีปัญหาครับ
ตอนออกตัวไปหมายเลข 90นะครับต้องบางนานะครับออกตัวไปก็หงายหน้าหงายหลังนะครับออกสตาร์ทไปก็จังหวะไป
นี่ครับ รถเบอร์11 มีปัญหาครับ รถน้ำน่าจะมีปัญหาครับ
62มาแล้ว นี่ฮะหันหลังไปดูหน่อยนึงครับอันดับ2ที่ตามมาเปลี่ยนมืออีกแล้วครับเป็นหมายเลข 2ครับ
รุ่นที่ 2ครับ วินเทจ 100ครับ
หมายเลข2ตามมาและตามด้วยน้ำนครนายกครับน้ำนครนายกนี่ก็หันดูอันดับที่4ครับ อันดับที่4ตามมาในหมายเลขอะไรหมายเลข9ครับ หมายเลข9คือต้าครับ รุ่นต่อไปนะครับเตรียมเลยนะครับเป็นรุ่นกิตติมศักดิ์50 ปีนะครับเตรียมรถบริเวณจุดสตาร์ทได้เลยนะครับ กิตติมศักดิ์50 ปี ทั้งหมดในรุ่นนี้ 11 คันด้วยกันครับ
เข้าเส้นชัยแล้วครับ
ผู้นำตอนนี้มาแล้วครับเนี่ยเข้ามาแล้วหมายเลข62ครับ62ครับ
เบอร์ 62ครับ
ผู้ที่เข้าเส้นมานะครับเชิญมาที่บริเวณเวทีรับรางวัลเลยนะครับ